สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงตู้กาชา ตัวละครโจมตีระยะไกลว่าน่าสุ่มหรือไม่น่าสุ่ม ผมสรุปก่อนเลยนะครับว่า ตู้นี้มันเหมาะสำหรับตัวเล่น main หลักเท่านั้นแบบเป็นหลักเลยนะ มีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวละครที่ผมมองว่าดีคือ 1. อุซอป 2. ยาซอป 3. นามิ 4. ดอฟามิงโก้ครับ ทั้งหมดมีแค่ 4 ตัวเท่านั้น แล้วก็รู้สึกจะมีแค่ดอฟาเท่านั้นนะที่จะสามารถเป็น sup ได้นะครับ ถ้าใครจะเอาไปจัด sup อะนะดอฟาทำได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้หลักๆมันมีเท่านี้จริงๆครับ แล้วก็ส่วนจะสุ่มไหมแล้วแต่ชอบละกัน เพราะว่า main หลักที่ผมบอกเนี่ยในบรรดาที่บอกมาเนี่ยมันจะมีแค่ 2 ตัวที่ผมมองว่าเฮ้ย3ครับ ที่มองว่ามันแบบเอ้ยดีจริงๆอ่ะก็คือยาซอฟนามิแล้วก็ดอฟาจะมีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนบางคนถามว่าเอ้าอย่างอุซอปนี่ล่ะคือ มันเล่นได้นะ แต่ว่าเนื่องจากอย่างบางเกมอ่ะถ้า ยังไงอ่ะจะฆ่าบิ๊กมัมอย่างเงี้ยอ่ะสายหมัดฆ่าบิ๊กมัมได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าอุซอปตัวนี้มันเหมาะสำหรับฆ่าสายหมัดด้วยกัน อันนี้ส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะ แล้วก็ตัวละครหลักที่เอาไว้ฆ่าก็คือ แชงนั่นเองครับแชงเขียวนะแต่เจอแชงน้ำเงินก็ลำบากอีกดังนั้นก็เลยมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ส่วนยาซอฟอันนี้ดีแน่นอนอยู่แล้วสำหรับตัวละครที่ เรียกว่าสายวิ่งในเกมทุกตัวเกียรติเรียกอย่างนั้นเลย ยาซอฟจะไม่น่าเล่นกรณีต่อเมื่อนะครับ วันใดวันหนึ่งที่มีสายวิ่งกันสถานะได้ ตอนนั้นน่ะจะไม่น่าเล่น ซึ่งณปัจจุบันยังไม่มีสายวิ่งตัวไหนที่กันสถานะได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่า 4.5 ปีหรือ 5 ปีมันต้องมีตัวละครที่เป็นสายวิ่งกันสถานะคล้ายๆแชงเขียวครับ ยังไงผมก็เชื่อว่ามี เพราะว่ามันมีมาครบหมดแล้วนะฮะทั้งโล่ทั้งหมัด ขาดแต่วิ่งซึ่งวิ่งมาแน่ แต่ถ้าวันไหนที่วิ่งมากันสถานะได้ เรียกง่ายๆว่าตัวนั้นเป็น meta อย่างแน่นอนนะอ่ะก็เป็นดังนี้ให้เข้าใจก่อนละกันควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่ม อันนี้ตอบลำบากนะ เพราะว่า main หลักจริงๆเนี่ย ถ้าอย่างตัวพวกนี้อ่ะอันนี้คือมุมมองผมเองนะเดี๋ยวหาว่าผมแบบไอ้นี่อีก คือส่วนตัวผมจะไปมองเป็น4ดาวแทนเพราะว่า4ดาวนะปัจจุบันเนี่ยมันเก่งนะครับเดี๋ยวผม อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ อย่างตัว EDO ก็ได้ครับ เนี่ยอย่างเนี้ยเพิ่งมาเมื่อวานเผลอๆมุมมองผมอาจจะยังดีกว่าได้ซ้ำงงป่ะแต่อย่างนามิเอ้ยอันนี้ดีครับนามิฟิล์มเลสดี หน้ากากโซบะซันจิอันนี้ดีนะครับ ซึ่งมันจะแตกแยกกับพวกนี้ไปเลย ถ้าเป็นผมผมจะเอาเล่นพวกนั้นแทน นะ คือดีอะครับ ส่วนที่เหลือก็ลองไปตัดสินใจกันดูดีกว่า ไม่อยากสรุปนะครับ ตัดสินใจดู แต่เป็นผมไม่สุ่ม นะ เป็นประมาณนี้ครับ